สำหรับในท่อน Solo ฉันหรือเธอที่เปลี่ยนไปนะครับผมได้ทำ cover ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับคลิปนี้ก็อยากจะมาสอนท่อน Solo นะครับแต่ว่าผมอาจจะไม่ได้แกะแบบลายพิเศษเป๊ะๆนะผมก็จะใส่การสะบัดการสไลด์อะไรรูปแบบของผมไปด้วยนะครับดูเป็นแนวทางแล้วกันนะครับซึ่งเพลงนี้ต้นฉบับจะอยู่ในคีย์ของ A major นะครับ อ๋อต้องบอกมันจะมีลูกตอดประมาณนี้ อะไรประมาณนี้มันจะมีลูกตอดโน้ตเล็กๆน้อยๆนะครับก่อนเข้า F sharp minor ก็เล่นแค่นี้ แล้วก็จะมีท่อนนี้ ลูกตอดท่อนนี้นะครับจะอยู่ในคอร์ด A major เลยนะครับมันก็จะมาเล่นตรงคู่สีนะมี hammer on pull off ก็อยู่ในเนี้ยจับแบบนี้เลยนะครับ โอเคท่อน Solo นะ ซึ่งท่อน Solo นะครับอาจจะไม่แบบสะบัดเป๊ะเหมือนพี่เสกนะผมก็จะใส่สไตล์ของผมนะครับเริ่มต้นเนี่ยหลักๆคือจะเล่นเป็นโน้ตคู่สายครับ ซึ่งในการเล่นคู่สายนะครับในการเข้าโน้ตเนี่ยมันจะอยู่ในฟอร์มคอร์ด arpeggio เลยนะครับผมอย่างเงี้ยเราเข้ามา B minor มันก็คือ B minor ฟอร์มเนี้ย แต่เล่นแค่2โน้ตครับซึ่งก็คือสาย2กับสาย3นะครับสาย2อยู่ช่อง12แล้วก็สาย3อยู่ช่อง11แล้วก็จะมีการสไลด์ไปกลับนะครับเนี่ย1เสียงนะครับจากคอร์ด A มาคอร์ด B ตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเข้า E เนี่ยก็จับตรงนี้ ทาบมาเลยสาย3กับสาย2ช่อง9แล้วก็มันจะมีการเกี่ยวโน้ต A นะครับก็คือสาย2ช่อง10แล้วก็ลงมาคู่สายข้างล่างนะครับก็คือสาย1ช่อง9แล้วก็สาย2ช่อง10นะครับแล้วก็เกี่ยวโน้ตสาย1ช่อง10ครับ แล้วก็ท่อนนี้นะครับมันจะมีเมโลดี้เล็กๆน้อยๆแทรกเข้ามา ตรงนี้ครับ สาย4นะช่อง9 hammer on ไปช่อง11แล้วก็สาย3ช่อง9แล้วก็สาย1ช่อง10แล้วเราก็เข้าคู่สายสาย3ช่อง11สาย2ช่อง10นะครับเอาใหม่ตรงนี้นะ แล้วก็มีการ hammer on นะครับสาย3ระหว่างช่อง9กับช่อง11แล้วเราก็กลับมาวนตรง B ใหม่อันแรกเลยอ่ะ แล้วก็ตรงนี้เหมือนเดิมทาบสาย3กับสาย2ช่อง9นะครับ ส่วนท่อนส่งนะครับมันจะมาเล่นคู่สายข้างล่างเหมือนเดิมก็คือสาย1ช่อง9กับสาย2ช่อง10นะครับแล้วก็มันจะมีการเกี่ยวโน้ต2โน้ตนะทีนี้จะมีสาย1ช่อง10แล้วก็สาย1ช่อง12ประมาณนี้นะครับต้องบอกไว้ก่อนว่าอาจจะไม่เป๊ะ 100% นะดูเป็นแนวทางนะครับผมจะเล่นใหม่ช้าๆนะครับตามรูปแบบของผมนะ ประมาณนี้ครับถ้าผิดพลาดขออภัยด้วยนะครับแต่ผมพยายามแบบดีดสะบัดให้แบบมันๆไปพร้อมกับดนตรีประมาณนี้ครับอันนี้ก็คือท่อน Solo ฉันหรือเธอที่เปลี่ยนไปของ Loso ลองฝึกซ้อมดูครับบ๊ายบายครับ